สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูโฟนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชา ทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ วันนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนจากคราวที่แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมาขึ้นบทเรียนใหม่กันด้วย มาเลยครับ เรามาทบทวนบทเรียนจากคราวที่แล้วกันนะครับ มาเลยครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ การปั้นแต่งเติมเพิ่มและลด หลักการเพิ่มและลดในงานปั้น มาเลยครับ งานปั้นเป็นการนำวัสดุเนื้ออ่อนที่สามารถยืดรวมเพิ่มลด หรือแบ่งแยกออกจากกันได้อ่า เช่นพวกดินเหนียว ดินน้ำมัน ดินขี้ผึ้งอ่านักเรียนเคยใช้กันไหมครับ พวกดินน้ำมันอ่านักเรียนอาจจะเคยปั้นดินน้ำมันอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เราอาจจะยืดแล้วก็มารวมตัวกันอาจจะดึงออกจากกันได้ประมาณนี้ครับ เรามาดูต่อเลยนะครับ งานปั้นเป็นงานศิลปะที่มีด้านกว้างยาวและลึก หรือที่เรียกกันงานที่เรียกกันว่างานสามมิติ ซึ่งสามารถทำให้ชิ้นงานมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น งานสามมิติก็จะแตกต่างกับงานสองมิติก็คือ งานสองมิติก็คือพวกงานภาพวาดนะครับนักเรียน งานภาพวาดเราก็สามารถมองเห็นได้แค่ด้านเดียวด้านปะทะด้านหน้าเห็นไหมครับ แต่ว่างานสามมิติไม่ใช่ เราสามารถมองด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง สามารถมองได้ทุกทิศทางเลย ไปต่อเลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างของงานสามมิติกันนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่าเขาปั้นอะไรเอ่ย เห็นไหมครับ เขาปั้นช้าง เรามาดูวิธีการปั้นช้างกันนะครับ หนึ่ง วาดดินน้ำมันเป็นหัวช้างและตัวช้าง แล้วนำหัวช้างติดกับตัวช้าง โดยใช้ไม้จิ้มฟันเป็นตัวยึด เห็นไหมครับ เขาใช้ไม้จิ้มฟันเป็นแกนกลาง เพื่อยึดเข้าหากัน ให้ช้างดูแข็งแรงขึ้น เห็นไหมครับ ให้ผลงานของเรานั้นดูแข็งแรงมากขึ้น เพราะว่ามีแกนกลางในการยึด เรามาดูขั้นตอนที่สองกันนะครับ ปั้นดินน้ำมันเป็นชิ้นเล็กๆ มาติดเป็นงาทั้งสองข้าง อันนี้คือการเก็บรายละเอียดของช้างเห็นไหมครับ ติดเป็นงาเพิ่มดีเทลให้กับตัวงาน เห็นไหมครับ ก็ดูสมจริงมากขึ้นนะครับ มีงาช้างด้วย เห็นไหมครับ งาช้างเขาก็ใช้เป็นดินน้ำมันสีอื่นเห็นไหมครับเขาใช้ดินน้ำมันเป็นสีขาว เห็นไหมโอเคนะครับ ไปต่อเลยครับ เรามาดูตัวอย่างของงานสามมิติกันนะครับ นำขวดสะอาดสะอาดมาแปะพอกดินน้ำมันอ่านักเรียนเคยกินนมเปรี้ยวขวดใหญ่ไหม นักเรียนก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับ แล้วก็เอาดินน้ำมันลองมาแปะพอกดู ขั้นตอนที่สอง ปั้นแปะพอกดินน้ำมันเพิ่มและลดดินน้ำมันให้เป็นรูปทรงของแจกันที่เราต้องการอ่า เห็นไหมครับ เราอาจจะต้องการแจกันแบบไหนอ่ะเราก็ปั้นดินน้ำมันเพิ่มเข้าไป อ่ะไม่ชอบเราก็ลดแล้วก็ดึงดินน้ำมันออกมาเห็นไหมครับ ดินน้ำมันเราสามารถปั้นเพิ่มและลดได้ตลอดเวลาเลยนะครับตามความต้องการของเราเลยอ่าครับไปต่อเลยครับ ตกแต่งแจกันให้ดูน่าสนใจ อ่าวิธีวิธีการตกแต่งก็คือ ปั้นดินน้ำมันหลากสีเป็นลูกเล็กๆเห็นไหมครับเป็นกลมๆเล็กๆอ่าแปะเข้าไปในตัวแจกันของเราเห็นไหมครับ แปะหลากสีเลยดูงานตัวอย่างสิครับอันข้อที่สามครับ เห็นไหมครับเขาแปะหลากสีเลยมีสีเหลืองสีขาวสีฟ้าสีม่วงเห็นไหมครับ ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยครับ มาเรามาดูข้อสี่กันข้อสี่กันเลยนะครับ ใส่น้ำปักดอกไม้ แล้วนำไปจัดวางสร้างบรรยากาศที่สดใสได้ทุกที่อ่าแล้วก็เอาไปวางในห้องนอนห้องนั่งเล่นอ่า ทำให้ดูเป็นงานตกแต่งบ้านเห็นไหมครับดูสวยงามมากขึ้นเลย เพิ่มมูลค่าให้ตัวงานด้วยครับเนี่ย จากขวดธรรมดากลายเป็นแจกันที่สวยงามได้เห็นไหมครับเป็นงานตกแต่งบ้านน่ารักน่ารักเลย ไปต่อเลยนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า ภาพที่มีความหมายมาเลยครับ ฝึกซ้อมการวาดสิ่งต่างๆเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ การสร้างแผนภาพแผนผังหรือภาพประกอบเพื่อถ่ายทอดความคิดหรือเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆนักเรียนควรฝึกวาดสิ่งต่างๆจากมุมต่างๆให้คล่องแคล่ว เห็นไหมครับ ด้วยงานตัวอย่างนี้ก็เป็นขนมเค้กเห็นไหมครับมีสตรอเบอรี่มีไข่ เขาอยากให้เราลองจินตนาการในการทำขนมเค้กให้ดูน่ากินขึ้นเห็นไหมครับว่าเราจะใช้สิ่ง ที่เขาให้มาก็คือขนมเค้กสตรอเบอรี่ไข่ เราจะจินตนาการว่าจะทำยังไงให้มันดูน่าสนใจขึ้นสวยงามขึ้น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะครับ ไปเลย ตัวอย่างแผนภาพแสดงส่วนประกอบของขนมเค้กอ่า ก็จากชิ้นที่แล้วนะครับ เราก็ขนมเค้กมาตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ตกแต่งด้วยไข่เห็นไหมครับ จริงๆจินตนาการของเราอาจจะออกแบบขนมเค้กขึ้นมาเองอาจจะไม่ต้องเหมือนเขาก็ได้ ขนมเค้กที่เราออกแบบอาจจะสวยของเขาก็ได้นะครับ แล้วก็เอาสิ่งที่เขาให้มามาตกแต่งขนมเค้กให้ดูน่ารักดูน่าสนใจมากขึ้น โอเคนะครับเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ มาครับ มาต่อกันเลยวิธีการวาดแผนผังนะครับมาเลยครับ ในการวาดแผนผังก็ควรฝึกวาดภาพในมุมมองจากด้านบน เนื่องจากแผนผังจำเป็นต้องแสดงมุมมองจากด้านสูง ลงด้านล่าง เป็นภาพต่ำกว่าระดับสายตา ส่วนใหญ่งานนี้เขาจะเรียกว่า bird eye view นะครับ ก็คือมองจากด้านบนลงด้านล่าง เราก็จะมาดูว่าควรวาดอะไรบ้างเห็นไหมครับ ก็จะมีต้นไม้ มีสัตว์ มีคนอะไรประมาณนี้ครับ มีบ้าน มีบ่อน้ำ มีหลังคาบ้าน มุมสูง เห็นไหมครับ ก็จะมีตามรูปเลยครับ เป็นงานตัวอย่าง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวาดแผนผังกันนะครับ มาเลยครับ เรามาดูกันนะครับว่าแผนผังคืออะไร แผนผังคือภาพแสดงตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งต่างๆ โดยย่อแผนผังที่ดีจะต้องดูง่ายเข้าใจง่าย มีความหมายถูกต้อง แผนผังก็คือ เป็นสิ่งที่สามารถระบุสถานที่ต่างๆได้ อย่างเช่นเราจะอธิบายว่าโรงเรียนของเรามีอะไรบ้างใช่ไหมครับ เราก็เขียนแผนผังให้คนภายนอกเขาดูว่าโรงเรียนของเรามีอะไรบ้าง เราจะอธิบายว่าโรงเรียนของเรามีอะไรอะไรบ้างก็คือเห็นไหมครับ เขียนตึกเรียน โรงอาหาร เห็นไหมครับ สนามหญ้า บ่อน้ำ แผนผังจะช่วยทำให้ คนเราเข้าใจสถานที่นั้นได้ง่ายขึ้น ส่วนใหญ่แผนผังจะเขียนเป็นมุมสูงนะครับ หรือว่า bird eye view เห็นไหมครับ เพื่อระบุตำแหน่งสถานที่นั้นว่ามีอะไรบ้าง เห็นไหมครับ ดูแล้วเข้าใจง่าย จะเป็นแผนผังที่ดีมากเลยครับ เห็นไหมครับ เราดูแป๊บเดียวเราก็เข้าใจแล้ว ดูงานตัวอย่างเลยครับ เห็นไหมครับ เห็นตึกเรียนไหมครับ ตึกเรียนอยู่ตรงนี้ สนามหญ้าอยู่ตรงนี้ บ่อน้ำอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เราเข้าใจง่ายว่าตำแหน่งแต่ละที่อยู่ตรงไหน ระบุให้เข้าใจง่ายๆ โอเคนะครับ ไปต่อเลยครับ มาครับ เรามาดูตัวอย่างของแผนผังกันเลยนะครับ แผนผังแสดงเส้นทางและตำแหน่งของสถานที่ต่างๆในวนอุทยาน ก็จะเป็นมุมสูงเหมือนเดิมเห็นไหมครับ เป็นมุมสูงเพราะว่าเราจะได้เข้าใจตำแหน่งของสถานที่ต่างๆได้ง่ายขึ้นเห็นไหมครับ อุทยานนี้นักเรียนเคยไปเที่ยวอุทยานกันไหม เห็นไหมครับ เห็นงานตัวอย่างไหมครับ เขาก็จะเขาก็จะบอกว่าอุทยานนี้มีอะไรบ้างเห็นไหมครับ มีทุ่งดอกไม้ มีดูนก มีช้าง มีน้ำตก มีป่าดงดิบ เห็นไหมครับ เราเห็นแป๊บเดียวเราก็เข้าใจได้ง่ายว่าอ่า ทุ่งดอกไม้อยู่ตรงไหน ดูนกตรงไหน ช้างอยู่ตรงไหน เห็นไหมครับ ก็คล้ายๆกับแผนที่แสดงตำแหน่งของสิ่งต่างๆนะครับ อ่า แต่ว่าการเขียนแผนผังจะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายว่าสิ่งต่างๆนี้อยู่ตรงไหนบ้าง เห็นไหมครับ โอเคครับ ไปต่อเลยนะครับ มาครับ คราวนี้เรามาเรียนเรามาเรียนเรื่องภาพประกอบกันนะครับ ภาพประกอบคือ ภาพที่นำขึ้นเพื่อมานำเสนอประกอบเรื่องราวต่างๆเมื่อนักเรียนต้องการอธิบายเรื่องที่มีรายละเอียดมากนะครับ ภาพประกอบจะช่วยทำให้ผู้อื่นเข้าใจรายละเอียดเหล่านั้นได้ง่ายขึ้น และไม่ว่านักเรียนจะต้องการอธิบายเรื่องใด ภาพประกอบก็จะช่วยให้การอธิบายของนักเรียนน่าสนใจมากขึ้นด้วยเช่นกันเห็นไหมครับ ภาพประกอบก็คือภาพที่เล่าเรื่องราวที่เราอยากถ่ายทอด บางคนเราเล่าไปเขาไม่เห็นภาพใช่ไหมครับเราก็วาดภาพประกอบให้เขาเห็นภาพว่าสมมุติว่าวันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนมาสมมุติว่าเราไปเที่ยวทุ่งดอกไม้มา เราจะบอกเขาว่ามีดอกไม้อะไรใช่ไหมครับ เราก็ใช้ภาพประกอบเราก็วาดรูปดอกไม้ให้เขาดูว่าเราไปเที่ยวดอกไม้สวนกุหลาบมามีกุหลาบอะไรบ้างเราก็วาดให้เขาดูอย่างนี้ครับ คืองานภาพประกอบเดี๋ยวครูจะพาไปดูตัวอย่างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างไปเลยครับนักเรียนครับ เรามาดูตัวอย่างของภาพประกอบกันนะครับ ตัวอย่างภาพประกอบเรื่องราวที่มีรายละเอียดเป็นขั้นตอนการปลูกต้นไม้เพื่อช่วยปัญหาภาวะโลกร้อนอ่าเห็นไหมครับ เขาก็จะเล่าเรื่องวิธีการปลูกต้นไม้ของเขา มีอะไรบ้างเราลองมาดูกันนะครับหนึ่งเริ่มต้นจากการขุดหลุมให้มีขนาดพอเหมาะกับส่วนรากของต้นไม้ต้นกล้าเห็นไหมครับ ก็จะเป็นเด็กขุดหลุมนักเรียนเคยลงต้นไม้ไหมเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ลงต้นไม้ไหมบ้านครูชอบปลูกต้นไม้มากเลยครับ ก็จะต้องทำวิธีอย่างนี้ครับ ไปซื้อต้นไม้มาถ้าจะมาลงต้นไม้ก็ต้องขุดหลุม ให้หลุมมันมีขนาดพอกับต้นไม้ของเราพอกับรากต้นไม้ถึงจะเอาต้นไม้ลงไปได้เรามาดูข้อสองกันนะครับนำต้นกล้าใส่ลงในหลุมแล้วกลบดินเมื่อเราเอาต้นไม้ลงหลุมใช่ไหมครับแล้วก็เอาดินกลบฝังไปเห็นไหมครับ เห็นรูปหนึ่งรูปสองไหมครับภาพประกอบก็จะช่วยให้ผู้รับชมได้รู้ว่าวิธีการปลูกต้นไม้ของเราทำอะไรบ้างเห็นไหมครับบางทีเราเล่าไปเขาไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ เราก็ใช้ภาพประกอบที่เราวาดขึ้นนะครับ ให้เขาดูว่าอ่าวิธีการปลูกต้นไม้ของเรามีอะไรบ้างว่าเราขุดหลุมแบบไหนอ่าลงต้นไม้ยังไงเห็นไหมครับ คนเห็นภาพก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเราเล่าเรื่องแล้วเราเอาภาพให้เขาดูอ่าเขาก็จะเห็นภาพวิธีการปลูกต้นไม้ของเราโอเคนะครับ ไปต่อเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะครับอ่าภาพนี้ก็จะต่อภาพที่แล้วเลยเห็นไหมครับ ภาพที่แล้วเราเอาต้นไม้ลงแล้วก็กลบดินใช่ไหมครับ ภาพที่สามคือ รดน้ำให้ชุ่มทั้งตอนเช้าและตอนเย็น นักเรียนก็ควรรู้ว่าปลูกต้นไม้แล้วก็ต้องรดน้ำใช่ไหมครับเอาต้นไม้ลงดินก็ต้องรดน้ำให้มันโตใช่ไหมครับ มาดูข้อสี่กันเลยครับ หมั่นดูแลรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้เมื่อต้นไม้เติบใหญ่แต่กิ่งจะช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้อีกทางหนึ่ง เมื่อเราปลูกต้นไม้แตกกิ่งอ่ะใช่ครับปลูกต้นไม้ก็สามารถช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ ภาพประกอบนี้ก็จะเล่าเรื่องของการปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าเข้าใจง่ายว่าวิธีการปลูกต้นไม้มีอะไรบ้าง ไปต่อกันเลยนะครับ อ่าอันนี้ครูโฟขอเสริมนะครับ เห็นหน้าปกนิยายไหมครับอ่า ส่วนใหญ่หน้าปกนิยายเขาก็เรียกว่าภาพประกอบเหมือนกันนะครับ อ่าก็จะเล่าเรื่องคร่าวๆว่าพระเอกหน้าตาเป็นยังไงนางเอกหน้าตาเป็นยังไงอ่าเพราะว่านิยายส่วนใหญ่จะเป็นแต่ตัวหนังสืออ่ะเราจะไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ ภาพประกอบก็สามารถให้เราจินตนาการถึงภาพหน้าพระเอกนางเอกได้ว่าอ่ะนางเอกหน้าตาประมาณนี้พระเอกหน้าตาประมาณนี้จากหน้าปกของนิยายอ่า อย่างนี้เขาก็เรียกว่าเป็นภาพประกอบเหมือนกันนะครับ โอเคครับ มาครับคราวนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวจะไม่ได้ทำแบบฝึกหัดกันเลย อ่าให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดทัศนศิลป์ป หก เล่มเล็กขึ้นมานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันครับไปไปกันเลย ให้นักเรียนเปิดไปหน้าสามสิบเจ็ดนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า ภาพนี้มีความหมาย จุดประกายความคิด ให้นักเรียนมาดูข้อหนึ่งนะครับอันนี้จะคือแบบฝึกหัดของเราที่จะให้ทำส่งนะครับ ให้นักเรียนเขียนเล่าเหตุการณ์ในหัวข้ออยู่อย่างพอเพียงและพอเพียงและวาดภาพประกอบ ให้นักเรียนวาดภาพประกอบเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เขียนข้อมูลความบรรยายมาส่งครูนะครับ โอเคครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับนักเรียนรักษาสุขภาพด้วยนะครับขอให้ร่างกายแข็งแรงนะลูกนะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายขอบคุณมากนะครับนักเรียนครับสวัสดีครับ